องค์ประกอบศิลป์หรือ Composition Art องค์ประกอบศิลป์ประกอบไปด้วย 1. ทัศนธาตุ 2. หลักการออกแบบ ทัศนธาตุหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เช่น จุด เส้น สี หลักการออกแบบจะเป็นหลักการที่นำทัศนธาตุมาจัดวางให้เกิดเป็นภาพหรือผลงานศิลปะ จุดเป็นส่วนที่เล็กที่สุดของภาพ แต่เมื่อนำจุดมาต่อๆกันจะทำให้เกิดเป็นเส้น ความถี่ของจุดจะทำให้เกิดเป็นแสงเงา นอกจากนี้จุดยังทำให้เกิดเป็นพื้นผิวที่เกิดในภาพได้ เส้น เส้นแต่ละเส้นบอกอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกัน เช่น เส้นตรงให้ความรู้สึกมั่นคง เส้นเฉียงไม่มั่นคง หรือเส้นหยักจะให้ความรู้สึกที่น่ากลัวอันตราย จะเห็นได้ว่าเส้นแต่ละเส้นให้อารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกัน ผลงานศิลปินที่สำคัญที่โดดเด่นในการใช้เส้นคือวินเซนต์ แวนโก๊ะ จากภาพ The Starry Night จะเห็นได้ว่าศิลปินมีการใช้เส้นและในลักษณะที่เป็นตัวดำเนินเรื่อง รูปร่างรูปทรง รูปร่างคือ 2 มิติ รูปทรงคือ 3 มิติ มีศิลปินที่สำคัญที่โดดเด่นในการใช้รูปร่างรูปทรงก็คือ ปาโบล ปิกัสโซ หรือที่เรารู้จักกันในนามของปิกัสโซ ปิกัสโซจะลดทอนรูปทรงให้เกิดเป็นมิติแบนๆ เกิดเป็นรูปร่าง จากภาพนี้ชื่อว่า The Weeping Woman หรือว่าผู้หญิงร้องไห้ ปิกัสโซลดทอนรูปทรงเขาให้มันเกิดเป็นความแบนไม่มีมิติ น้ำหนัก น้ำหนักหมายถึงน้ำหนักอ่อนแก่ของสีหรือแสงเงา น้ำหนักอ่อนแก่ตรงนี้จะทำให้เกิดเป็นรูปทรงขึ้นมา ภาพเกิดเป็นปริมาตร และทำให้เกิดเป็นระยะตื้นลึกของภาพได้ อย่างเช่น ร่องเนี้ยมันก็คือความลึก คือน้ำหนักที่เกิดในภาพ พื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างถ้าใช้ได้พอดีก็ทำให้เกิดดูงานดูสบายตา ไม่อึดอัด แต่ถ้าใช้มากเกินไปงานก็จะดูอ้างว้างหรือว่าโดดเดี่ยว แต่ถ้าไม่มีพื้นที่ว่างในภาพเลย เช่นภาพนี้ ก็จะทำให้เกิดภาพดูอึดอัดแน่นไปหมด หายใจไม่ออก พื้นผิว พื้นผิวเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะเอาไว้บอกอารมณ์ของภาพ พื้นผิวแต่ละพื้นผิวก็จะบอกลักษณะอารมณ์ที่มันแตกต่างกันออกไป ทัศนธาตุเหล่านี้ใช้ที่แตกต่างกันก็จะเกิดเป็นพื้นผิวของภาพที่แตกต่างกัน อย่างที่บอกไปในตอนต้น จุดสามารถทำให้เกิดเป็นพื้นผิวได้ เส้นจะทำให้เกิดเป็นพื้นผิวได้เช่นเดียวกัน สี สีเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกของภาพที่ชัดเจน เริ่มต้นที่วงจรสี สีขั้นที่ 1 ประกอบไปด้วยสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน 3 สีนี้ทุกคนรู้ดีว่ามันคือแม่สี แม่สีหมายถึงไม่มีสีใดในโลกผสมเป็นมันได้ เช่น ไม่มีอะไรผสมเป็นสีเหลืองได้ หรือสีแดงหรือสีน้ำเงินได้ จึงเรียก 3 สีเนี้ยว่าสีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 หมายถึงเกิดจากการที่สีขั้นที่ 1 มาผสมกันในปริมาณที่เท่ากัน อย่างเช่น สีเหลืองกับสีแดง ออกมาได้สีส้ม เพราะฉะนั้นสีขั้นที่ 2 จะประกอบไปด้วย 3 สี คือสีส้ม สีม่วง และสีเขียว สีขั้นที่ 3 เกิดจากการที่เราเอาสีขั้นที่ 1 และสีขั้นที่ 2 มาผสมกัน เช่น สีเหลืองกับสีส้มผสมกันจะเกิดเป็นสีส้มเหลือง วรรณะของสีหมายถึงสีร้อนสีเย็น เกิดจากการที่เราเอาวงจรสีทั้ง 12 สีเนี่ยมาแบ่งครึ่งลงไปตรงกลาง จะเกิดเป็นวรรณะสีร้อน หมายถึงสีที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น วรรณะสีเย็นก็ให้ความรู้สึกเย็นสบาย แต่มีอยู่ 2 สีที่จะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะทั้งร้อนและเย็นก็คือสีเหลืองและสีม่วง หมายถึงว่าสีเหลืองเมื่อไปอยู่กับวรรณะสีร้อนก็จะให้ความรู้สึกร้อน เมื่อไปอยู่กับสีเย็นก็จะให้ความรู้สึกเย็น สรุปอีกครั้งมี 2 สีที่อยู่ได้ 2 วรรณะ คือสีเหลืองและสีม่วง สีคู่ตรงข้ามหมายถึงสีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงจรสี เช่น สีเหลืองและสีม่วง สีเขียวกับสีแดง สีเหล่านี้จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ขัดแย้งกัน สามารถทำให้เกิดเป็นจุดเด่นของภาพได้ คุณลักษณะของสี ไอสีแท้ๆตามวงจรสีที่ไม่มีการผสมสีขาวหรือสีดำเข้าไป เราจะเรียกว่า hue หรือว่าสีแท้ แต่ถ้ามีการผสมสีขาวเข้าไปเมื่อไหร่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เราจะเรียกว่า tint แต่เมื่อมีการผสมสีดำเข้าไปเราจะเรียกว่าเฉด ทวนอีกครั้งผสมสีขาวจะเรียกว่า tint ผสมสีดำจะเรียกว่าเฉด ไม่ผสมสีขาวหรือสีดำเข้าไปเลยเป็นสีแท้ๆตามวงจรสี เราจะเรียกว่า hue หรือว่าสีแท้ ไอค่าความเข้มอ่อนตรงนี้เราจะเรียกว่าค่า intensity ค่า intensity สามารถนำไปใช้กับสีเอกรงค์สีเอกรงค์เป็นลักษณะของจิตรกรรมไทยโบราณก็คือเป็นการใช้แค่สีสีเดียวแต่เอามาใช้หลายๆน้ำหนัก คุณลักษณะของสีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าความเป็นกลาง มันเกิดจากการที่เราเอาสีคู่ตรงข้ามเมื่อกี้มาผสมกัน มันจะทำให้เกิดเป็นสีตุ่นๆ สีเน่าๆ สีเหมือนเวลาเราผสมสีแล้วมันเน่าออกเป็นสีขี้ๆอ่ะ เราจะเรียกว่าค่าความเป็นกลาง จำไว้ว่าเราจะไม่มีวันผสมสีดำสนิท ไม่มีทางผสมสีดำสนิทได้ มันเกิดจากกระบวนการวิทยาศาสตร์ สามารถผสมเป็นสีดำได้ แต่เรามนุษย์เราไม่มีทางผสมสีดำสนิทได้ อย่างมากก็จะเกิดเป็นค่าสีกลางเหล่านี้ ค่าความเป็นกลางเหล่านี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ เช่น สีเหลืองกับสีแดงตรงนี้มันกำลังแย่งกันเด่นอยู่ แต่เมื่อเรามีการ drop สีแดงลงไป ผสมสีคู่ตรงข้ามลงไปให้มันเน่าลง drop ลง ตุ่นลง หรือออกเป็นสีขี้ๆอย่างที่เราเรียกกันจนชินปาก ก็จะทำให้ภาพมันดู drop ลงเกิดเป็นกล้วยเด่นมากที่สุด สรุปอีกครั้งทัศนธาตุก็จะมีจุดเส้น รูปร่างรูปทรง น้ำหนักอ่อนแก่ พื้นที่ว่าง พื้นผิว และสี ต่อไปหลักการออกแบบ หลักการออกแบบเป็นหลักการที่จัดทัศนธาตุให้เกิดเป็นผลงานที่สวยงาม หลักการออกแบบที่สำคัญที่สุดก็คือจุดเด่น จุดเด่นต้องเห็นสะดุดตาเป็นแห่งแรก มีอำนาจดึงดูดสายตามากกว่าอย่างอื่น สามารถชักจูงทำให้ผู้ชมสนใจภาพ อยากรู้เรื่องราวรายละเอียดต่อๆไป แล้วก็เป็นตัวสำคัญพระเอกของเรื่องที่จะเอาไว้บอกว่าภาพนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องใด เช่นภาพนี้จุดเด่นก็จะอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้ สิ่งที่ทำให้จุดเด่นภาพนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นจุดเด่นก็คือ 1. เรื่องของสีชุด 2. เรื่องของตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางภาพ 3. บริเวณตรงนี้มันจะมีความเป็นสว่างบริเวณอื่นมันจะเข้ม 4 ก็คือเป็นพวกเส้นต่างๆที่มันชี้ไปหาจุดเด่น แขน เชือก หรือแม้กระทั่งสายตาที่ชี้เข้าไปหาจุดเด่น องค์ประกอบต่างๆรอบตัวผลักให้จุดเด่นเด่นออกมามากที่สุด หรือภาพนี้จุดเด่นเราเรียกว่าคือพระเยซูตรงนี้ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าตรงนี้มันเด่นที่สุด 1 คือเราต้องเห็นเป็นอันดับแรก คือชุดที่ไม่เหมือนคนอื่น องค์ประกอบต่างๆสนใจไปที่จุดเด่น บริเวณตรงนี้มันว่าง แล้วก็มีแสงอยู่ที่หัวทำให้เราสังเกตได้เลยว่าตรงนี้คือจุดเด่น จะเห็นได้ว่าจุดเด่นไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางภาพ หลักการทำให้เกิดจุดเด่นอย่างที่เล่าไป2ภาพข้างต้น ในการทำให้เกิดจุดเด่นไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่หลักการเดียว สามารถใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างทำให้เกิดมาเป็นจุดเด่นได้ ใช้รวมๆกันได้ การทำให้เกิดจุดเด่นมีหลายอย่าง เช่นทำให้จุดเด่นนั้นมีขนาดใหญ่กว่าอย่างอื่น มีสีที่แตกต่างจากอย่างอื่น อาจจะเด่นด้วยบริเวณว่างๆที่อยู่รอบๆ มีหลักการที่ทำให้เกิดจุดเด่นที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราจะเรียกว่ากฎ3ส่วนหรือจุดตัด9ช่อง เราจะเห็นบ่อยๆในการถ่ายภาพ เมื่อเราถ่ายภาพที่โทรศัพท์มือถือหรือกล้องวิดีโอ กล้องโทรศัพท์ต่างๆ จะเห็นในตาราง9ช่องตรงนี้ขึ้นมาที่หน้าจอของเรา เราจะตามทฤษฎีแล้วเราจะเรียกว่ากฎ3ส่วนหรือว่าจุดตัด9ช่อง จุดตัด9ช่องในที่นี้หมายถึงไอ้จุดตัดบริเวณเนี้ยที่อยู่ตามจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่สำคัญที่เอาไว้วางจุดเด่น เมื่อสิ่งใดอยู่ในบริเวณเนี้ยจะทำให้องค์ประกอบมันสมบูรณ์ จุดเด่นเด่นชัดมากที่สุด ไม่ตกซ้ายไปหรือว่ากลางไป จะเห็นได้ว่าจุดเด่นไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางภาพ สามารถอยู่ตามบริเวณที่เป็นจุดตัดเหล่านี้ได้จะทำให้ภาพดูสมดุลสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เด่นมากยิ่งขึ้น สรุปอีกครั้งจุดเด่นไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่หลักการเดียว ใช้หลายๆอย่างมารวมกันทำให้จุดเด่นมันเด่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆได้ เอกภาพหมายถึงการประสานกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมี2อย่าง 1 ด้านโครงสร้าง 2 ด้านรูปแบบหรือว่าความคิด ด้านโครงสร้างหมายถึงดูแล้วทัศนธาตุเป็นไปในทิศทางเดียวกัน กลมกลืนกัน ดูแล้วเป็นภาพเดียวกัน หมายถึงว่าถ้าเราแบ่งภาพออกเป็น4ส่วน หรือมากกว่านั้นนำมาแยกกันอยู่ มันก็ยังเมื่อมามองดูแยกกัน มันก็ยังดูออกว่าเป็นภาพเดียวกัน มีโครงสร้างคล้ายๆกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราจะเรียกว่าเอกภาพทางด้านโครงสร้าง เอกภาพทางด้านรูปแบบหรือว่าความคิดหมายถึงองค์ประกอบทุกอย่างในภาพดูไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ได้ขัดแย้งกัน สนใจในสิ่งอื่นสิ่งใด ที่มีลักษณะไปในทิศทางเดียวกัน ความสมดุลมีอยู่2อย่าง คือสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน อันที่2ก็คือสองข้างไม่เท่ากัน สองข้างเท่ากันหมายถึงเมื่อแบ่งไปตรงกลางภาพแล้วซ้ายขวาเท่ากัน แบ่งไปตรงกลางภาพแล้วซ้ายขวาเท่ากัน หลักการเหล่านี้เราจะเรียกว่าสมดุลแบบสองข้างเท่ากัน สองข้างไม่เท่ากันหมายถึงแบ่งครึ่งไปแล้วสองข้างมีจำนวนไม่เท่ากัน เช่นภาพนี้ สีแดงมีจำนวนแค่1แต่สีเหลืองมีจำนวนมากกว่า แต่ภาพนี้ไม่ได้ดูหนักไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เพราะว่าสีแดงมีค่าน้ำหนักที่เข้ม สีเหลืองมีจำนวนเยอะ แต่มีค่าน้ำหนักที่อ่อน ภาพก็เลยสามารถถ่วงกันได้ หรือภาพนก เมื่อแบ่งครึ่งไปแล้วมีจำนวนไม่เท่ากัน ตรงนี้มี2ตัว อันนี้มีตัวเดียว แต่นกตรงนี้ กางปีกใช้พื้นที่ที่เยอะ ทำให้ภาพไม่ได้หนักไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ภาพที่ไม่สมดุลหมายถึงเมื่อแบ่งครึ่งไปแล้วมันดูหนักไปทางใดทางหนึ่ง มีองค์ประกอบที่เอนอยู่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ภาพแบบนี้เรียกว่าภาพไม่สมดุล จังหวะหมายถึงการซ้ำ การใช้ทัศนธาตุซ้ำๆทำให้เกิดเป็นจังหวะที่มันสามารถ เกิดความต่อเนื่องกัน ดูแล้วดูปลามันดู ต่อเนื่องสามารถมีเรื่องราวต่อๆไปได้ เราจะเรียกว่าจังหวะ การเคลื่อนไหวหมายถึงภาพดูแล้วมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ สามารถดำเนินเรื่องราวต่อไป ความขัดแย้งก็คือการ ทำให้เกิดเป็นจุดเด่น อาจจะใช้สีใช้ลักษณะที่มันแตกต่างกันผลักให้จุดเด่นมันเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ความกลมกลืนหมายถึงการประสานเข้าด้วยกัน เช่น สีดำกับสีขาวตรงนี้มันขัดแย้งกันอยู่ แต่เมื่อมีสีเทาเข้ามาเชื่อมแล้ว มันก็จะทำให้เกิดเป็นการประสานเข้าด้วยกัน กลมกลืนเข้าด้วยกัน สรุปองค์ประกอบศิลป์ก็คือเป็นหลักการที่จัดวางภาพให้เกิดความสวยงามมากที่สุด ทัศนธาตุเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา หลักการออกแบบจะจัดทัศนธาตุเหล่านี้ให้เกิดเป็นภาพ สรุปได้ว่าในภาพหนึ่งภาพจะมีทัศนธาตุที่กี่อย่างก็ได้ มีหลักการออกแบบกี่อย่างก็ได้ ทุกอย่างทั้งสองอย่างต้องมาใช้รวมกันให้เกิดเป็นภาพที่มันสมบูรณ์ ลองวิเคราะห์จากภาพ The Starry Night ของ Vincent van Gogh เนาะ ก็จะมีการใช้เส้น เส้นที่ลักษณะแตกต่างกัน อาจจะมีเส้นโค้ง เส้นตรง มีการใช้สี สีน้ำเงิน สีเหลืองที่มันขัดแย้งกัน มีการใช้รูปร่างรูปทรง มีการใช้น้ำหนักเนาะ ค่าน้ำหนักเข้ม ค่าน้ำหนักอ่อน แล้วก็ส่วนของหลักการออกแบบเนาะ ก็มีการเรื่องของการใช้จุดเด่น มีการใช้กฎ3ส่วน หรือว่าการสร้างจุดเด่นเนาะ แล้วก็มีการมีความเป็นเอกภาพ ดูแล้วมันดูเป็นเรื่องราวเดียวกัน มีความกลมกลืนของเส้น แล้วก็มีความสมดุล เอาให้ตรงเนี้ยมันมีหนักไปทางทิศใดทิศหนึ่งเนาะ แล้วก็แต่มันก็ยังมีแสงสีเหลืองตรงเนี้ยมาถ่วงภาพให้ดูไม่หนักไปในทางทิศทางใดทิศหนึ่ง ก็จะเห็นได้ว่าในภาพหนึ่งภาพในการจัดองค์ประกอบศิลป์จะใช้ทั้งทัศนธาตุและหลักการออกแบบในหลายๆประการมารวมกันทำให้ภาพมันดูสมบูรณ์สมดุลเนาะทำให้ภาพมันสวยงามมากที่สุด